ครับเอาละครับ มันดึงเบ็ดลงไปครับ ดึงเบ็ดลงไปผุนครับ ได้ยินเสียงตอน โอ้พี่ครับสายเบ็ด แม่ม สวัสดีครับสวัสดีผู้กำลังติดตาม ทางช่อง YouTube KlumBengKing ครับ วันนี้ได้อ่าว่างๆครับฝนตกลิ่นๆนิดหน่อย หาใส่เบ็ดครับ ใส่กลางเว้นเลยแหละครับ ฝนมันตกลิ่นๆผมว่าปลานาสีหาวครับก็เป็นไม้ เอ่อ ทุ่งนาครับทั่วๆไปนี่แหละครับ ครับ เดี๋ยวลองใส่เบิ่งนะครับเด้อเหยื่อมือนี้เป็น จิ้งหรีดครับ เบ็ดจะประมาณสามสิบหลัง เดี๋ยวลองใส่เบิ่งครับ นี่ครับผมก็ใส่ลอยๆไว้ครับเอาไอ้เบ็ดเกาะหลังครับ ใส่ลอยๆไว้หน่อยครับเป้าหมายคือปลาค่อครับ นี่ครับประมาณนี้แหละครับ นี่ครับ ใส่ สลับกันไปครับซ้ายขวาครับ เดี๋ยวใส่ไปเรื่อยกันครับ ใส่ไปเรื่อยแล้วสิยามไปเบิ่งครับเป็นไงครับใส่ ใส่แล้วไว้ ช่วงไอ้ กลางเว้นมันครับฝนฝนตกปล่อยๆครับ อ่าบาดที่นี่ใส่พอใส่เสร็จฝนบัดตกแห้ง ก็เลยยังไม่ได้มายามครับจนถิ่มไว้จนแลงนี่แหละครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าเป็นไหนเด้อครับ ไปครับ หลังแรก เงียบหมดครับ เอาเดี๋ยวจะมาใส่ จะมาเติมเดี๋ยวเบิ่งหลังต่อไปก่อน หลังที่สองก็หมดอีกแล้ว ห่วย ยังไงเนาะ ปลาหน่อยบ่นอหรือยังไง หรือมันปลายัง เอาเบิ่งอีกกันครับ อันนี้ก็หมด ห่วย เดี๋ยวผมขออนุญาตปักเหยื่อ เสียบไปก่อนครับ โอ้หัวปักแล้วครับ หัวจมเลย บ่รู้สิอยู่บ่ครับ หัวปักเลย อยู่บ่ล่ะ โอ้ยบ่อยู่แล้วครับ บ่อยู่ หลุดแล้วครับ เนี่ยหมดครับ หลังนั้นก็หมดครับเนี่ยหมด มันปลาหน่อยบ่กิน เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งทางนี้ครับ ทางนี้คือหัวจมเนาะเป็นไหนอยู่บ่เนาะ โอ้ บ่อยู่ครับ ไปแล้วครับ อ๋อ บ่อยู่อีกแล้ว มาเบิ่งครับ มาลุ้นครับหลังนี้ครับ หัวปักอีกแล้วครับ โอ้ย อยู่บ่เนาะ เอ้า อยู่ครับ อยู่ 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 อยู่ครับ ปลาหยังเนาะ คือ เกี่ยวลงไปครับทีเนาะ โอ้ ปลาคอครับ ปลาคอใหญ่ครับ โอ้ ได้การครับ ได้การ โอ้ นี่ครับ โอ้ นี่ครับ โอเคครับ โอ้ สุดยอด สุดยอด เอาละครับ เอาละครับ มันดึงเบ็ดลงไปครับ ดึงเบ็ดลงไปผุนครับ ได้ยินเสียงต่ำๆครับ โอ้ เดี๋ยวเนาะ ปลาอย่างเนาะ โอ้โห ปลาคอครับ โอ้ มันลากเบ็ดลงไป โอ้ โอ้ พี่ครับสายเบ็ด แม่ม โอ้ ปากว่าแน่นจังซี่เหรอครับ แม่ม เบ็ดลากเพีย เพียครับ เบ็ดครับ โอ้ ลาก เห็นได้ยินเสียงเพีย โอ้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาเขาเดียวครับ ถ่ายกับยามแล้วล่ะครับ ไอ้ตัวแรกผมลืมเบิ่งว่าไอ้ผมไอ้ เป็นตั้งกล้องครับ จริงๆเราต้องไอ้เฮ็ดตั้งไอ้กล้องไล่แนวนอนครับ ขอโทษขออภัยหลายๆครับ <laughs> ฟ้าวหลายฟ้าวนำปลาหลายจนลืมมัน เบิ่งว่าเจ้าของตั้งกล้องผิดครับ สรุปแล้วมื้อนี้เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่า เป็นจั่งใดครับผลประกอบการ ได้สองตัว มีตัวงามครับ เดี๋ยวเทให้เบิ่งครับ ไส้เดียวกันเลยงาม ครับ นี่ครับ นี่ พอได้อยู่ได้กินครับ สำหรับมื้อนี้ก็ กราบสวัสดีครับ